6 ล้าน 1อะไรครับเนี่ย ป้าบเนี่ยโอ้ผมยิงตัวเดียวพอ5.2 ล้าน โอ้5.8 ล้าน <laughs> ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ด Redeem ของ Creator นะครับ สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บครับ ล็อกอิน แล้วก็ใส่โค้ดในส่วนของ gongza8888 ครับ เพื่อรับของรางวัลในเกมฟรีๆนะครับ อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะฮะ สวัสดีครับชาวเด็ด GAMER ท่านอยู่ผม gongza วันนี้กันในเกม Arena Breakout Infinite อีกแล้วครับ หลายๆคนเล่นเกมนี้ก็แบบเฮ้ยเราต้องโฟกัสว่าต้อง kill เยอะๆ จะได้ของเยอะๆ แต่ว่าวันนี้ครับผมจะเอา gameplay ที่ผมเล่นเนี่ยคือ kill แทบจะน้อยมากอาจจะแค่เกมละตัวเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่บอกเลยว่าออกทีนี่คือแบบหลักหลายล้านนะครับบางที 5-6 ล้านเลย ไปดูกันว่าจะอิ่มขนาดไหน โดยที่ไม่ต้องฆ่าเยอะครับก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เปิดใจ gongza เลยครับ และก่อนที่รับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับทาง Termcodegame นะครับรับเติมในส่วนของ Arena Breakout Infinite ด้วยนะครับรวมไปถึง Arena Breakout ในมือถือก็รับเติมเช่นกันครับไม่ว่าใครจะเล่น PC หรือมือถือก็สามารถไปจัดได้เลยที่ Termcodegame ครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ35
โอ้โห
โอเค เชื่อว่ามันก็คงแบบตอนแรกกะว่าใจนี่ไง จะเดินไปเปิดตรงไอ้นี่ไง ตรงกลาง สับปุ๊บแม่งสับปั๊บ โอ้บอทเยอะซะด้วยโอ้บอทเยอะซะด้วย
โอ้ยแม่งเอาจนกูดำ
โอ้แก๊สรอบทิศเลย
แกกำลังจะหมด
มันไม่แก๊สด้วยน่ะ
ระวังซ้ายสุด
นั่นน่ะ ไอ้เจ
SJ ด้วย
โอ้แคบกูหลบเลย เอ๊ะ
นี่ใส่ใครอ่ะ
มันปะ นี่
มันหนีใส่เรา
ใช่อ๋อมึง
วง control ตัวหนึ่ง
โอเคโอเค เฮ้ยมีเสียงคนอยู่บันได
อันนั้นบอท วิ่งอยู่ตรง safe กลาง
จนได้ แม่งเอ้ย มันจะเกิดมาทำ
ว่าเรากูโดนไอเจเพราะพี่แดงยิงนี่แหละกูดูทรงละ
ทำไงก็บอดอ่ะ
ทำมิ่งนี้
โอ้ยนั่นก็บอด
เฮ้ยอีกที่มันยิงกันสองที่
กำลังไป
ไม่ผมดักได้ผมรอ
control ไม่มีใครเลย control เป็น bot
มันอยู่ยูหมดเลย
โอเคโอเค
ใครกระโดด
เดินมาแล้วเดินมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วตัวนึง
ประตู
เซต6ตายหนึ่ง
ประตูนู้น มันเจ็บสาหัสมาก
ไปหน้าคอนเฟอเรนซ์ สวย
อยู่ห้องคู่ไปนึงกระสุนหมด
ห้องคู่มีเหรอ
มีก็ไอตัวหมวกดำอ่ะผมยิงไม่ตาย
ผมปา แก๊สไว้ผมปาแก๊สไว้
แก๊สเลยแก๊สเลย โอ้กูเกือบตาย
ระวังระวัง
ถอยก่อน ตรงกลาง ระวังพี่ระวังผมเจ็บมาก
490
ใช่ตัวพีกระสุนนั่นแหละ
ตัวยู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 
นี่
ไอ้เหี้ยเน็ต กูเหลือจะเชื่อ
โดนกู กล้องอย่าเพิ่งเดินเข้าซ้ายนะเนตซ้ายกูจะเนตขวา
โอเคโอเคโอเคมีอยู่
ไม่โดน
เน็ตเข้า
มันไปยูหรือมันไปไหน
ไม่รู้
ตัวนี้
โดน
ล่วง
P90 ใช่ปะ
ไม่ต้องกูเนต
แต่ไอแก๊ส
ตายสอง
ผมเน็ตนะ
เดี๋ยวเอาไปลุกหมด
กูเคลียร์เฮ้ยทางไอยูเคลียร์
คอนเฟอเรนซ์
ยูเคลียร์ยูเคลียร์ยูเคลียร์
ห้องเซฟลึกเคลียร์ปะ
ห้อง safe ลึกไม่มีห้อง safe ลึกไม่มี
อยู่สักตัวละ SJ เนี่ย
มี F 2000ตบฟรีกูเก็บละ
เจอ SJ ละ
โอเคโอเค
กระเป๋าหายนะไอ้ตัวนี้ นี่ไง
โอ้ยทางยาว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 
หลังเข้า
มาชุบหน่อยคนนึงเลือดจะหมดแล้ว
มองอยู่ไหม
โอ้โห
กล้องแต่แล้วล่ะ
ลงชุบแล้วผมลงชุบแล้ว
กล้องแต่เลย เข้าหาที่แอบไปเลย ระวังหน้ากล้อง
ดูฝั่งนี้อยู่ ดู confer อยู่เอ้ยดูบรรณาการอยู่
วิ่งไม่ได้ ตัวเดียวนะที่เห็นอะ
อ่ะฮะ
เหมือน M4 ไม่ก็ H4 เก็บเสียงอะ
โอ้ยโอ้โหร่วง ตายปะ
ไม่ตายไม่ได้
ลองไป
ตรงนี้เลย
มันเจ็บหนักอยู่เจ็บหนักอยู่ พี่เดชถอยไป
ห้องคู่
ฝากให้ฝากกล้องเล่นไม่เดี๋ยว
ปาแกนห้องไว้ ตายปะวะ เฮียโดนหัวแป๊บนึง ตรงห้องคู่
พี่แก๊สปิด
ผมแก๊สปิดห้องคู่ไว้ถ้าวิ่งมาโดน
เออรอได้ถอยมารอได้ เกาะเหลือศูนย์เลยจ้า ตายไหม
ยัง
ยังไม่ตายใช่ไหม
อยู่ตรงผมติ๊กอะ
เฮดฟูล เรารอ reset ได้
ตาย
สวย
รอเลยรอเลย
ดูปิงด้วย
โอ้เทรดหมวก
เข้าหัวปะ
โอ้เกาะเต็มเลยเฮียผมเทรดหมวกมาแล้ว หาแป๊บนึงนะ
ปิงยังไม่ลงนะ
ก็
เพื่อนมันนะดิ
ตัวเมื่อกี้ตัวท้ายอีกตัวหนึ่งไงตัวที่ยิงพี่แดอะ เอ้ยแต่เมื่อกี้มันเอ็ม
เอาก็ไม่ก็ตัวนี้แหละ
ตัวนี้ อ๋อตัวนี้ H4 เก็บเสียงเออใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะเออก็ตัวนี้แหละเสียงกูได้ยินเอ้ยนี่ไงนี่ไอตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เอ้ยเออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่หมวกผมเองแหละ เฮียโดนหมวกไปหลายนัดอยู่เมื่อกี้ ไอตัวเฮียนี่ตายแล้วถือขวานด้วยนะถือขวานคู่ด้วย ส่งของกลับบ้าน เซฟยังไม่เปิดเลยนี่ ปะ
เปิด มันไม่เปิดแค่เซฟไข่อะ
เปิดไปหมดแล้ว
เออเซฟไข่ยังไม่เปิดก็พี่แดก็ไปไข่ให้หมดดิพี่ ตุดติด ไม่น่ามีอะไรโอ้โหไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยไหมละมึง TI มอด <laughs> โอ้ เหี้ยละเดี๋ยว แต่เอทาน่ามันแพงกว่านี้นี่
65,000
เออไม่มันแพงกว่ายาไอ้นี่นี่มันเห็นมันยาเหลือครึ่งเดียวไง เอาเอทาน่าไปขายดีกว่า
อืม
ว่า ตัวเดียว ก็ยิ้มได้6 ล้าน 1อะไรครับเนี่ย Let's go โอ้โหเข้าเลย
โอ้ย
ชัว
ให้พี่ได้พับจอดูโดตาทูสนุกสะดวกตัว
สับแล้ว
เราเข้ากล่องอยู่แล้ว
เท่านี้กูไปไหนวะ
ขอลงข้างล่างนะคะ
อุ้ยห้องเปิดพี่เดระวังห้องเปิดห้องเปิดนั่นไง
ยิงมาอยู่
เออมาอยู่
ปาแก๊ส
VS เหรอ
ปาแก๊สเข้าข้างในเลย
ดูเลย
ตัวมากลางประตูเปิด ฮิวทีนึงแค่โดนแก๊สเพื่อนนี่แหละ
ไม่รู้มัน
อยู่กลางอยู่ กลางอยู่กลางอยู่
เดี๋ยวถ้ามันสโมกเดี๋ยวพี่บอก
เอ้าโดนตีหลังยิง
เอาโดนยิงที่ เอา
H4 H4
ตูดขาดดิ
โอ้เยอะด้วยยิงเยอะด้วยนะ
เออสักหน่อยสักหน่อย
สไนปะโป่งเมื่อกี้ดีเซิร์ตอะ
ตายอุ้ยนี่สไนอ่ะตัวนี้
รู้เมียมหนึ่ง มีสไนเมียมหนึ่งอีกตัวนึง
ออกแล้วสองตัว
เข้าหัวไปไม่ตายวะ ไม่อยู่ไอ้สไนอ่ะอยู่ใกล้อยู่ไปชิดเลย
คนอยู่ตรงประตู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 มันเล็งอยู่
สวยก็ปิดประตูปิดประตูเลย กล้องล็อกไว้กล้องล็อกไว้
ล็อกอยู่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 
มินิปะปลาเอาหน่อยเหนื่อยปลาหน่อย
ได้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 
ปลาทุโลไปปลาทุโลไปปลาทุโลไปพี่จะปิดประตู โอเคพอแล้ว ยูฮู กล้องเรียบร้อย มาเก็บได้เลย
ได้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 เดี๋ยวผม ยกขึ้นมานี้เอง
ยกไปยกไป โอ้ขอแค่สโมกไม่มีสโมกกัน
เป๋าอยู่นู่นเหนือหน้าห้องคู่
เก็บ
อ๋อผมก็ว่ากระเป๋าผมไปไหน
วางตรงนั้นมันน่ากลัวเกินจะโดนโด้เอา
นำมาสองก็บอกเลยเหรอวะ
พี่เอกยิงตายตัวหนึ่งใช่ไหม
มันยิงเพื่อนมันยิง
ไม่ตายไม่ตายเองยิงตาย
อ๋อ
ตาย
ตัว
โอ้โห กูกะว่ามาดักพี่เดย์วิ่งออกมาซับเลยอะดิ
ปิงลงละปิงลงละปิงลงละ
จบละ จบละไม่ได้ตัวอะไรเลย
โอเค
โอ้แต่เวลาเหลือเยอะอยู่นะวิ่งออกไปข้างนอกสบายๆอยู่ เดี๋ยวผมเปิด
เดี๋ยว
safe แล้วผมวิ่งไปข้างนอกแล้วกัน กาแบบ skyhook เต็มที่
คอนโซล
ไม่มีลุ้นเลย
จบละ ได้จัดอะแล้วมันยิงแบบว่ายิงทะลุอะยิงแบบพีไฟอะเยอะ
เออ เอ้ย GPU สวย แล้วฟาร์ม ห้องกระสุนไปเลยนะครับผมไปฟาร์มข้างนอกแล้ว โอ้ สวย เฮ้ยอะไรอะ โอ้แบตเตอรี่ โอ้ยังไม่เปิดเลย มีอะไรให้ผมบ้างไหมครับพี่เนี่ยได้อะไรบ้างไหมครับ ไม่มีโอ้โห
ได้ของทองสองชิ้นที่เก็บไม่ได้แล้วเพราะว่ากระเป๋าเต็ม
เจอโกเพน
เก็บได้แค่นี้
เฮ้ยแล้วจริงๆด้วยของแดงมันอยู่ข้างนอก
เซฟเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ save ที่นี่เลย
รีแพร์
ใช่
ได้เลย
รูปปั้นแดง ป้าบนี่โอ้ผมยิงตัวเดียวพอ5,200,000
ดูที่เกิดดิ
ออกป้าไปวิ่งผิด
แล้วเอายาบัฟมาเพียงหนึ่ง
มีคนเปิดเซฟ
มีเหรอ
มี
ไม่ได้ยิน
เจอละ เรดาร์
อ๋อได้ยินละ
กูอ้อมเรดาร์เลยนะกูอ้อมไปดักฝั่งนู้นนะ
มีเสียงวิ่งเน็ต
เปลี่ยนหน่อยพี่ก้องระวัง
เสียงข้างบนเสียงข้างบนพี่ปาขึ้นบน โดดแล้ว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 โดดไปตรงกล่อง safe
น็อกหนึ่ง
โอ้โหเฮียดัก อือหือ นั่นไงว่าแล้ว
ล้มมีตัวล้มมีตัว
อยู่ใต้อยู่ใต้ที่ขวามือพี่ก้องตัวนึง
มีเหรอ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีออกขวามือวิ่งออกมาแล้วตัวที่พี่ยิง
เอ้ยข้า พี่แดข้างสะพานข้างสะพาน นั่นน่ะมาแล้วหน้าพี่แดหน้าพี่แด
โอเค ใส่กระสุนแป๊บนึง
อื้อหือข้างหน้า
โอ้โห สองฝั่งเลยเออ
อ๋อ
ตายตายตาย
เข้าหัวหรือตาย
ยิงได้ผมนั่นไม่รู้ ผมยิงตัวนะเพราะมุมมันยิงหัวไม่ได้
ไอ้จุด red dot มันใหญ่อย่างวะ
ผมคิดว่าหมดนะเพราะตัวสุดท้ายผมน่าจะยิงตัวตาย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันสับไหนวะกลางปะ
อันนี้กล้องซ่ายิงโรลิเฟอร์อันนี้ตี้พี่ป๊อปหมดเลยเนี่ย
สรุปคือตี้คนรู้จักในนี้เหรอ
ผมยิงพี่ป๊อป
ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่
ตีไอเหนือตีไอเหนือ
อ๋อ
ตรงนี้ใครอ่ะ
เนี่ย เก็บแค่นี้ก็ไม่ต้อง
นอนอยู่
เก็บแค่นี้ก็ไม่ต้องเดินแล้วกูอะ โอ้โห โอ้85 โล มีของผมยังทิ้งอีกหลายอย่างเลยพี่ตรงเนี้ย
อย่างอ่ะมันจะได้โชว์ไม่ได้ หรอ
ใช่ผมยังทิ้งไม้เท้าทอง ไว้เลยอะ
เฮ้ยไม้เท้าน่าสนใจว่ะไปเยาะเย้ยเขาอะเด็ก
เอาไปเยอะเอาไปเยอะ <laughs> เอาไปเยอะเย้ยอ่ะโคตรเท่เลย
เอาแล้ว
เหนือเด็กที่
แล้วยืนนิ่งด้วยนะนั่งนิ่งเลยน่าจะแบบเยาะเย้ยแบบ <laughs> อย่างนี้เลยเนี่ยกูส่งไม่รู้ส่งอะไรส่งระเบิดกลับแล้วกัน ได้
อ่ะ
โอ้5,800,000
<laughs>
<laughs>
เยอะจัง
ออกกัน เยอะจังวะ
3 ล้านกว่า